สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้าที่ดินแปลงสวยท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกอยู่ครับ แปลงนี้ทำเลดีเลยทีเดียวครับ รูปสี่เหลี่ยมสวยงาม ติดถนนติดแม่น้ำครับ ติดแม่น้ำชี พิกัดที่ดินอยู่ตำบลพระลับอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ สวยมากๆ พื้นที่กว้างขวางถึง หนึ่งไร่ สามงาน ยี่สิบหก ตารางวาเลยนะครับ ขายเพียงแค่ แปดแสน บาทเท่านั้นเอง สวยด้วยถูกด้วยครับทำเลเหมาะทำบ้านสวนบ้านพักตากอากาศ ขายกันถูกๆ เพราะว่าเจ้าของจะย้ายไปต่างประเทศครับ ก็เลยขายถูกๆเลย ท่านใดซื้อไปคุ้มค่าแน่นอนครับ เอกสารสิทธิ์โฉนดถูกต้องนะครับ เลขที่โฉนด สองสี่เก้าเก้าศูนย์ศูนย์ ครับ หนึ่งไร่ สามงาน ยี่สิบหก ตารางวา เดินทางสะดวกครับ ใกล้บึงแก่นนครแค่ เก้าจุดเก้า กิโลเมตรเท่านั้นเอง ใกล้วัดทุ่งเศรษฐี สามจุดเจ็ด กิโล ใกล้บขสสาม ขอนแก่นแค่ สิบเอ็ดจุดเก้า กิโลเท่านั้นครับ ท่านใดสนใจกำลังมองหาที่สร้างบ้านที่ลงทุนทำเลนี้อยู่สามารถติดต่อกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรในคลิปได้เลยครับ นัดดูที่หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมสามารถติดต่อโดยตรงได้เลยสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ